จากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับหลายภาคส่วนในจังหวัดชลบุรีก็เป็นกังวลครับเกรงว่าจะไปเรื่องของผลกระทบจากคราบน้ำมัน
ครับ
วันนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณอนุมาวงศ์ใหญ่นะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.สำนักงานพัทยาถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีในตอนนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผอ.ครับสถานการณ์การท่องเที่ยวของชลบุรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคึกคักมากน้อยขนาดไหนครับนักท่องเที่ยวกังวลจากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วในครั้งนี้ไหมครับ
อ๋อค่ะจริงๆแล้วจากเรื่องน้ำมันดิบนี่จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวจะยกเลิกหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า
ครับ
เท่าที่คุยกับทางโรงแรมหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็เขาก็บอกว่าไม่ได้มีการ เปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการจองหรืออะไรแต่อย่างใดอะนะคะ
ครับ เรื่องของสถานการณ์การท่องเที่ยวนะครับที่ผอ.บอกว่าตอนนี้ไม่ได้รับผลกระทบแล้วตอนนี้การท่องเที่ยวในชลบุรีของเรารวมไปถึงในเมืองพัทยาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ค่ะ อย่างเมื่อกี้เรื่องคราบน้ำมันก็คือ
ครับ
แม้กระทั่งการ เขาเรียกอะไรนะการ เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็ แก้ปัญหาหรืออะไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางกรมเจ้าท่าหรือว่า ทางฐานทัพเรือภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ดำเนินการแล้วนะคะก็คือคิดว่าสามารถควบคุมเรื่องของ การรั่วไหลของน้ำมันได้นะคะก็ ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าในเรื่องของกิจกรรม เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวในช่วงนี้นะคะก็จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวคนไทยก็ยังนิยมมาในช่วงวันหยุดนะคะแล้วก็ต่างชาติก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็อาจจะเป็นนักท่องเที่ยว กลุ่มที่เป็นทางเอเชียซะมากกว่าทางยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือว่าจีนนะคะจีนเองก็จะมาในหลายลักษณะว่าเป็น FIT คือมาเที่ยวเองเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นครอบครัวหรือเพื่อนฝูงอะไรกันมากกว่านะคะแล้วก็ อาจจะมีกลุ่มประชุมสัมมนาเป็นกลุ่มบ้างทยอยมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
จะมีไต้หวันเกาหลีเวียดนามนะคะที่แล้วก็ตะวันออกกลางนะคะที่เดินทางมาในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะปลายปีถึงจะอาจกลับมามีเรื่องของยุโรปมากขึ้นหรือว่านักท่องเที่ยวรัสเซียหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าในเดือนกันยาเนี้ยจริงๆเราก็มีกิจกรรมมี อีเวนต์เทศกาลต่างๆนะคะที่จะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว มาสัมผัสหรือว่ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมได้นะคะอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์เนี้ยนะคะก็จะมีงาน แห่โคมชมพระฉาย สายสืบสายศิลป์นะคะ
ครับ
ถิ่นชื่อยาวหน่อยนะคะถิ่นหนองจับเต่านะคะ
อืม
ซึ่งจะอยู่ที่เขาชีจันทร์นะคะ จะเป็นกิจกรรม ตรงพระพุทธรูปแกะสลักเขาหน้าผาเขาชีจันทร์นะคะ
ครับ
วันที่8ถึง9นี้นะคะเป็นงานที่มีขบวนแห่โคมสวยงามนะคะมีการประกวดโคมด้วยแล้วก็มีการแสดงโขนนะคะแล้ว มีการแสดงทางวัฒนธรรมนะคะมีอันเนี้ยก็สามารถจะมาชมความงดงามของ หน้าผาเขาชีจันทร์ในยามค่ำคืนแล้วก็ประดับไปด้วยโคมสวยงามนะคะนอกจากนี้เนี่ยจริงๆแล้วอย่างทุกวันเสาร์ที่ตลาดจีนโบราณชากแง้วก็ยังเป็นถนนคนเดินปิดถนนคนเดินนะคะก็ใกล้ๆกันเนาะเขาชีจันทร์ไม่ได้ไกลกันก็สามารถจะเที่ยวตรงนั้นได้เช่นกัน นะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ย15-16ก็มีดนตรีบนชายหาดเป็นการ ประชันวงโยธวาทิตนะคะ จากหลากหลายประเทศเลยค่ะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ <coughs> จากต่างประเทศมาด้วยนะคะเป็นการแสดงโชว์วงโยธวาทิตบนหาดชายหาดพัทยาเลยนะคะบนหาดพัทยา
ครับ
วันที่15-16นะคะแล้วก็17เองก็ยังมีวิ่งอันนี้เป็นวิ่งมาราธอนสำคัญของเราก็คือบางแสน10นะคะที่หาดบางแสนนะคะเป็นบางแสนมาราธอนซีรีส์นะคะ เดือนนี้วันที่17ก็จะเป็นบางแสน10กิโลค่ะ แล้วก็29 20เป็นงานที่เขา โทษค่ะที่เกาะสีชังนะคะก็คืองานรำลึก170ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระปิยมหาราชหรือรัชกาลที่5ของเรานะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของจังหวัดชลบุรีนะคะที่เกาะสีชังนะคะแล้วก็24จะเห็นได้มีทุกอาทิตย์เลยนะคะ24กันยาก็จะมีเดินวิ่งการกุศลโลมาลันที่หาดจอมเทียนแล้วก็29
ครับ
30ก็เป็นงานไหว้พระจันทร์ที่ตลาดจีนชากแง้วชุมชนชากแง้ว นะคะที่สัตหีบค่ะอันนี้เป็นกิจกรรมที่จะเห็นว่ามันมีตลอดนะคะหรือแม้กระทั่งวันที่12-13กันยายนเนี้ยนะคะทาง
ครับ
เป็นการเขาเรียกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกนะคะร่วมกับทท.ด้วยเมืองพัทยาด้วยนะอบจ.ชลบุรีด้วยนะจัดกิจกรรมที่โรงแรมเดอะไซน์นะคะเป็นการประกวดแล้วก็ทำเวิร์กช็อปแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องคนโรงแรมคนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวร้านอาหารอะไรต่างๆ
ครับ
Hospitality Challenge อันนี้ก็จริงๆเปิดกว้างให้ทุกคนไปชมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวดบาร์เทนเดอร์ประกวดมิสบาร์เทนเดอร์หรืออะไรต่างๆรวมถึงการ ทักษะ การพัฒนาพวกบุคลากรทางการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะทั้ง F&B ทั้ง Wellness นวดนะคะสปาแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแล้วก็มีเวิร์กช็อปสอนใครที่สนใจอยากจะทำอะไรเป็นงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสอนนะคะ ก็น่าสนใจ 12-13 กันยายนนี้ด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นช่วงที่มีหลายๆภาคส่วนพันธมิตรต่างๆเครือข่ายด้านงานท่องเที่ยวก็พยายามจะจัดกิจกรรมให้มันมีประโยชน์กับส่วนรวมอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้ก็เป็นช่วงเดือนกันยาที่จะมี ความเคลื่อนไหวค่ะ
ครับถือว่ากิจกรรมค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับผอครับถ้าจะดูถึงภาพรวมการท่องเที่ยวณขณะนี้ถือว่าเป็นส่งสัญญาณมาดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับแล้วก็เรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาในปีนี้คาดการณ์ไว้สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะจริงๆจำนวนนักท่องเที่ยวเองที่เข้าชลบุรีนะคะอย่างในช่วง7เดือนถ้าเป็นตัวเลขเป็นทางการข
ครับ
องกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ย7เดือนแรกมกราถึงกรกฎาคมเนี่ยเข้ามาชลบุรีแล้วถึง 13.5 ล้านคนนะคะจะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยสักประมาณ
อืมครับ
8.1 ล้านคนแล้วก็ต่างชาติประมาณ 5.4 ล้านคนนะคะซ
ครับ
ึ่งสัดส่วนจะเห็นได้ว่า60เป็นคน 60% 6 คนไทยแล้วอีก 40% จะเป็นต่างชาตินะคะจริงๆก็ถือว่ากลับมาค่อนข้างดีแล้วเพราะว่าอย่างก่อนสถานการณ์โควิดในปี2506 2019นะคะก็จะมี จำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาชลบุรี 18.6 ล้านคนนะคะทั้งปี 12 เดือนนะคะ จะเห็นได้ว่าก็เกือบนี้แค่ 7 เดือนเนี่ย 13.5 แล้วนะคะก็คาดว่าน่าจะกลับไป
ครับ
ได้ เท่าหรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำในสิ้นปีนี้นะคะที่
อืม
18.6 จริงๆแล้วเป้าเดิมเรากำหนดไว้ว่าเราอยากกลับมาเท่ากับปี 2019 อะนะคะแต่อันนี้ก็อาจจะ มีแนวโน้มว่าอาจจะได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมเล็กน้อยแต่สัดส่วนเนี่ยอาจจะต่างนิดหน่อยเพราะว่านักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ย ก็ปัจจุบันเนี่ยจะมีสัดส่วนค่อนข้างเยอะกว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
ครับ
ปี 2019 อะนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวคนไทยแค่ 8.6 ล้านคนทั้งปีนะคะส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติ 10 ล้านจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเยอะกว่าคนไทย10 ล้านกับ 8.6 ล้านแต่ตอนนี้คนไทย 8.1 ล้านแล้วแค่ 7 เดือนนะคะ แล้วก็ ต่างชาติอยู่ที่ 5.4 ก็คิดว่าเราน่าจะกลับไปใกล้ๆกับในช่วง ปีแรกนะคะก่อน 2000 เขาเรียกปี 2019 ก่อนสถานการณ์โควิดตามเป้าที่เราวางไว้นะคะส่วนรายได้เนี่ยก็น่าจะ ใกล้เคียงกันกับก่อนโควิดนะคะแต่ณตอนนี้ 7 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 119,000 ล้านบาทนะคะก็คือประมาณเกือบ
ครับ
120,000 ล้านบาทนะคะ ประมาณนั้นนะคะรายได้ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับปี 2019 เนี่ยก็จะอยู่ที่
ครับ
270,000 รายได้นะคะ 270,000 ล้านบาทคือรายได้นี่อาจจะ ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ถึงกับหวือหวามากนักเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าเรื่อง
อืม
สภาพเศรษฐกิจของไม่เฉพาะประเทศเรา ทั่วโลกก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ดีนักแล้วก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการใช้จ่ายบ้างนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็จะพยายามทำให้มันเกิดกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถจะเดินทางเข้ามาแล้วก็ได้ใช้จ่ายเงิน อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็อาจจะจับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักท่องเที่ยวที่สามารถจะมีกำลังซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามาในพื้นที่เรามากขึ้นค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแผนงานที่จะต้องทำต่อไปด้วยค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็ตรวจสอบครับ
กลุ่มที่สามารถจะจ่ายเงินได้ค่ะ
ครับวันนี้ก็ตรวจสอบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถือว่าครบถ้วนนะครับข้อมูลจากที่จังหวัดชลบุรีถือว่าการท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมากๆนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณอ
ครับ ครับ
ค่ะ
โนมาวงใหญ่นะครับผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยานะครับที่ร่วมพูดคุยในรายการสนามข่าวท้องถิ่นของเรานะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ